น้องฮอลลี่พาเดินป่า น้องฮอลลี่พา hiking ไปน้ำตก ห้วยตึงเฒ่า ป้านิ้งใส่รองเท้าขาวมาด้วยนะ
ใช่ครับ
ระวังลื่นเด้อ เถาวัลย์สวยมาก ใบสวยมาก ทางเดินเทลสวยอยู่นะ ดำน้อยไม่รอแล้ว น้องฮอลลี่มาเดินป่ากับป้านิ้งแล้วก็ครูนันเย้ โอเคค่ะ let's go
ดอกข่าป่าครับ
อ๋อ สวยอะ
ครับ ดอกข่าป่า
อึ๊บโอ้ เฮ้ สวยมาก
ครับ
สมาชิกเรามาแล้ว ไป อันนี้ต้องก้มหน่อย อันนี้ทางชันหน่อยนะ ไม่นะ
ป้าติดต่อมาไหม
ไม่
ไม่ติดต่อเลยเหรอ
ใช่ สมาชิกเรากำลังไต่เขาลงมา
ได้ไหม
ระวังนะ
ได้อยู่ได้อยู่ต้องจับต้นไม้จับต้นไม้นะครับ
จริงๆอ่ะมันมีทางง่ายนะ ทางตรงที่ป้านิ้งไป
อ๋อ
นี่ไง เออ แต่เราไม่เอาเราชอบทางยาก
เราชอบ adventure
ใช่ น้องฮอลลี่ไม่ยอมเดินถ้าไม่เห็นป้านิ้ง น้องฮอลลี่ต้องเห็นป้านิ้งถึงจะยอมเดิน เลยต้องให้ป้านิ้งเดินนำหน้า เทลนี้เจอน้ำตกเยอะมาก น้ำตกตลอดเส้นทางเลย ว่านนกคุ้ม
ครับ ใช่ครับ
สวยๆกลางป่า ใบสวยมากอ่ะ
อ๋อเฟิร์นเหมือนกันครับ
เนอะ
เฟิร์นครับ
ใบสวยสวย
ไหวไหม
ไหว <laughs> เฟิร์นป่าเยอะเลย Can you jump ป่ะ โอเคฮึบ ตึม ขึ้น ขึ้นเขาอีกหนึ่งลูกแล้วก็จะถึงแล้ว ดำน้อยไหวไหม น้องฮอลลี่เหนื่อยแล้ว เข้ากระเป๋าให้แม่ สะพายไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
กล้วยป่าสูงมาก เราใกล้ถึงน้ำตกแล้วค่ะ น้ำตกห้วยตึงเฒ่า เดินได้สักพักแล้วน้องเหนื่อย เดินป่ากันที่ ห้วยตึงเฒ่า เดี๋ยวเราจะ ไปดูน้ำตกกัน ถึงแล้ว